ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับ มานำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนำเรียนพี่น้องประชาชนทางบ้าน นะครับ ในการ ดำเนินการของ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ ซึ่งตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ มาถึงรักษาการท่านผบ.ตร.นะครับ แล้วก็เลขาธิการปปส.กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ขับเคลื่อน นะครับ การปราบปรามยาเสพติดมาโดยตลอด นะจะเห็นได้ว่าในห้วง 20 วันนะครับ มีการจับกุมเครือข่ายได้ถึง 11 เครือข่าย รวมผู้ต้องหา 29 คน นะเป็นยาบ้าของกลาง 19 ล้านเม็ดยาไอซ์ 500 นะเคตามีน 200 กิโลกรัม นะซึ่งสถานที่จับกุม นะก็ เป็นการจับกุม เส้นทาง ตามจุดสกัดนะจุดตรวจต่างๆ เพื่อไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยหลุดลอดเข้ามา ใน ตัวเมืองในเมืองหลวง นะซึ่งเป็นผลงานปราบปรามที่เรา ทำมาอย่างต่อเนื่องนะจึงต้อง อาศัยเสียงพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ประชาสัมพันธ์ ผลการทำงานของ ตำรวจ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด นะซึ่งท่านรักษาการผบ.ตร.เนี่ย ให้ผมมาเป็นตัวแทน นะครับในการขอบคุณกำลังพลนะการประชาสัมพันธ์ผลงาน นะในส่วนนี้นะทุกครั้ง ที่ เราได้จับกุมแถลงข่าวนะครับ ที่ท่านรักษาการได้เน้นย้ำก็คือ การสืบสวนขยายผล นะไปจนถึง นะครับไปจนถึงกระบวนการสมคบ นะครับยึดทรัพย์ฟอกเงิน หรือแม้แต่การ ยึดทรัพย์ตามมูลค่านะตามกฎหมายใหม่ นะซึ่งต้องนำเรียนว่าใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการยาเสพติด นะ ทรัพย์สินที่ท่านได้มานะสุดท้าย นะก็ต้องถูกยึดทั้งหมด นะจึงเตือน ย้ำเตือนไปยังบุคคลที่ นะคิด จะเข้ามายุ่งเกี่ยวในกระบวนการดังกล่าวนะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ ในส่วนรายละเอียดของคดีนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจ ปราบปรามยาเสพติดนะครับ เดี๋ยวท่านจะแถลงในรายละเอียดนะครับ แล้วก็ท่านผู้การแต่ละคดีทั้ง 11 คดีนะก็จะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนในคดีต่อไปในรายคดีต่อไป แต่ที่เราจะนำเรียนและเน้นย้ำนะครับ ในเรื่องของการขยายผลและการยึดทรัพย์ หรือการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะทุกเคสที่ขยายผลมาได้ระดับหนึ่งแล้ว นะ เราก็จะนำเรียนเป็นห่วงๆนะในห่วง 20 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องมีที่ผมบอกไปแล้วคือ 11 เครือข่ายนะซึ่งเป็นการจับกุมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด คำถามถามว่า เราจับขนาดนี้เนี่ย ในชุมชนเนี่ยลดลงไหมนับจากตัวเลขสถิติที่ผมดูเนี่ยการจำหน่ายรายย่อยเนี่ยก็เริ่มลดลง นะเริ่มลดลงจากที่เคย มีการจำหน่ายรายย่อยในชุมชนเนี่ยที่มากขึ้นตอนนี้เริ่มลดลงเพราะฉะนั้นจากตัวเลขมันบอกได้ชัดเจนว่าการจับกุมรายใหญ่ทำให้ยาเสพติดเนี่ยลงไม่ถึงชุมชน นะครับลงไม่ถึง เมืองใหญ่ๆนะก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบด้วยครับในประเด็นนี้ในส่วนรายละเอียดเดี๋ยวขอให้ท่านผู้บัญชาการท่านผู้การแต่ละคดีได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ
เป็นชุดที่ ขนยาเสพติดนะฮะลงมาจำหน่ายในส่วนของกรุงเทพมหานคร เป็นนักบินนะครับก็แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนลงใต้นะครับจากการสืบสวนขยายผลนะครับก็เมื่อวันที่ 28 นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับหนึ่งเนี่ยได้สืบทราบว่าไอ้ชุดเครือข่ายสองพี่น้องลาดกระบังเนี่ยครับมีการเคลื่อนไหวนะคือการขึ้นไปเพื่อจะขนยาเสพติดลงมานะครับก็ได้ ทำการสืบสวนติดตามจับกุมนะครับก็ จนวันที่ 28 มีนาคมนะครับก็ สืบทราบว่ามีรถกระบะ2คันนะครับจากกรุงเทพมหานครขึ้นไปเพื่อจะขนถ่ายยาลงมานะครับจึงได้ทำการติดตามนะครับติดตาม ก็ทราบว่าไอ้รถสองคันนี้ขึ้นไปที่ พื้นที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับก็ได้ติดตามแล้วก็ เกาะติดมาจนถึงจังหวัดนครสวรรค์นะครับพื้นที่ ด่านพยุหคีรีนะครับได้ ประสานนะครับประสานงานกับด่านนะฮะซึ่งนั้น ช่วงนั้นได้ตั้งด่านพอดีนะครับเลยรถคันนี้ได้เรียกแล้วไม่หยุดนะครับจึงได้ ใช้ stop stick นะครับทำการหยุดรถนะครับหยุดรถแล้วก็ ตรวจค้นยาครบ1 ล้านเม็ดแต่ว่าไอ้คนขับได้หนีไปนะครับเราก็ได้จับ กลุ่มรถนำมานะครับแล้วก็มาขยายผลต่อจึงได้ตัวของคนขับรถดังกล่าวจากการสืบสวนขยายผลก็มีผู้ร่วมเครือข่ายอีกซึ่งตอนนี้กำลังสืบสวนนะครับเพื่อจะทำการออกหมายจับเพื่อยึดทรัพย์ต่อไปครับ
คนขับรถยาเสพติดเราออกหมายจับมาแล้วจับได้แล้ว
คนขับเนี่ยคือเราขยายจากรถนำซึ่งเป็นพี่น้องอะไรกันเป็นพี่น้องนามสกุลเดียวกันนะอยู่ที่ลาดกระบังนะครับและอีกมันมีอีกคันหนึ่งซึ่งนำเนี่ยนำห่างประมาณ 10-15 นาทีซึ่งนั้นเราก็ตรวจสอบแล้ว รู้หมดแล้วครับแล้วตอนนี้กำลังจะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ครับเรียนท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้กำกับสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับบก.ปส.2มีผลการปฏิบัติในรอบ2สัปดาห์ที่ผ่านมา3เครือข่ายหลักครับโดยที่เครือข่ายที่1นะครับเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับจับกุมยาบ้า 200,000 เม็ดนะครับที่สกลนครนะครับเครือข่ายนี้ตัวยาน้อยแต่มี สาระสำคัญเนื่องจากเป็นเครือข่าย ผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่นะครับเครือข่ายนี้จากการขยายผลมาแล้วถึง2ครั้งนะครับครั้งที่1ก็คือเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยจับกุมยาบ้า 120,000 เม็ดเศษที่สกลนครนะครับเครือข่ายนี้ออกหมายจับสมคบกับเครือข่ายที่2เนี่ยได้เพิ่มอีก2คนครับจับในครั้งต่อมาคือ 18 มกราคมที่ผ่านมาที่บึงกาฬก็จับผู้ต้องหาได้ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3เนี่ยยาบ้า 200,000 เม็ดเนี่ยนะครับเป็นเครือข่ายนักบินสายสั้นเนี่ยจุดขึ้นที่บ้านแพงนครพนมครับเป้าหมายคือริมน้ำโขงกับอีสานตอนในทั้งหมดครับเครือข่ายชุดนี้ใช้กลุ่มเป็นเยาวชนทั้งสิ้นครับเป็นอยู่ในระหว่างอายุ 20 ไม่ถึง 30 คนครับชุดนี้เนี่ยจับและออกหมายจับสมคบรวมแล้วได้ 11 คนครับ มีการจับกุมยาบ้าที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาได้3 ล้านเม็ดครับเครือข่ายนี้ ขยายผลมาแล้วถึง3ครั้งครับครั้งแรกก็คือเมื่อพฤศจิกายน 66 จับไอซ์100 กิโลที่มหาสารคามครับเครือข่ายที่2 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมายาบ้า5,200,000 เม็ดเศษที่บ้านไผ่ขอนแก่นเครือข่ายนี้ท่านผู้บัญชาการก็กรุณาไป ให้กำลังใจด้วยครับ เมื่อ 5 มีนาคมที่ผ่านมายาบ้า1.5 ล้านที่กาฬสินธุ์ครับและครั้งนี้ครั้งที่4นะครับ3 ล้านที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับเครือข่ายเนี้ยยาขึ้นที่ธาตุพนมครับเป้าหมายจะมาที่สระบุรีแต่ถูกเราจับกลุ่มเสียก่อนที่นครราชสีมาครับเครือข่ายชุดนี้ก็มีนัยสำคัญเช่นเดียวกันครับเนื่องจากเป็น รถทุกคันที่เราจับได้นะครับอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับที่อำเภอศรีสงครามซึ่งเรากำลังรวบรวมออกหมายจับเป็นคนไทยที่เป็นหัวหน้านักบินกลุ่มนี้ครับ ครับเครือข่ายที่3ที่เราจับกลุ่มได้นะครับ ครับจับกลุ่มเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาครับจับกลุ่มยาบ้าได้ที่อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่น4 ล้านเม็ดเครือข่ายนี้ที่น่าสนใจคือ ได้ทำการขยายผลมาแล้วถึง4ครั้งนะครับครั้งที่1นะครับเมื่อธันวาคมที่พยุหคีรีนะครับนครสวรรค์6.5 ล้านนะครับ ครั้งที่2 3 4เนี่ยครับ3ครั้งภายในเวลา14วันในเดือนเดียวกันนะครับโดยที่10 มกรานะครับที่กุยบุรี1.6 ล้านนะครับแล้วก็15 มกราที่ ปราณบุรี3 ล้าน 2และ ครั้งที่4ที่ผ่านมาครับ24 มกราคม2 ล้านที่นครราชสีมาครับและครั้งนี้นะครับ4 ล้านเมตรที่บ้านไผ่นะครับและที่สำคัญคือ ผู้ต้องหากลุ่มนี้นะครับ จากการจับกุมทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้ง5ครั้งเนี่ยครับรวบรวมยาบ้าในเวลาแค่3เดือนนะครับได้ถึง27 ล้านเม็ด3แสนนะครับ27 ล้าน3แสนเม็ดครับผู้ต้องหาที่เรารวบรวมทั้งออกหมายจับและสมคบได้ทั้งกระบวนการนี้แล้วถึง18คนนะครับอยู่ในระหว่าง ดำเนินการ ขยายผลเพื่อยึดอายัดทรัพย์สินต่อไปครับ
ในห้วงปลายเดือนมีนาคมนะครับ ทางกองกำกับการ2 บก.3เนี่ยก็ได้ สืบทราบว่ามีความพยายามจะลำเลียงยาเสพติดของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ ภูซางจังหวัดพะเยานะครับจนกระทั่ง พบความเคลื่อนไหวของบุคคลในเครือข่ายนะครับคือผู้หาชายเนี่ยไปรับ ผู้ต้องหาผู้หญิงเนี่ยที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็ไปทำการเช่ารถนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าพักที่รีสอร์ท ในตำบลป่าแดดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ในวันรุ่งขึ้นก็ได้ แล่นออกจากรีสอร์ทดังกล่าว2คันนะครับ คันที่ เช่านะครับ แล้วก็คันที่ขับนำมีการขับ หลบด่านนะครับสำรวจเส้นทางใน ช่วงลำพูนตากแล้วก็กลับย้อนมาเชียงใหม่ นะครับ จากพฤติการดังกล่าวเราจึงได้ทำการพิสูจน์ทราบนะครับ ก็พบ ยาบ้าจำนวน 334,000 นะครับ บริเวณของรถนะครับที่เช่ามา ส่วน รถนำทางเนี่ยก็ได้ขับหลบหนีไปก็ได้สกัดจับกุม บริเวณ ด่านตรวจแม่พริกนะครับ สำหรับคดีต่อไปนะครับเป็นของ กองกำกับการ2 บก.3เช่นกันนะครับ ได้ทำการสืบสวนกลุ่มผู้พยายามลำเลียงยาเสพติด ในพื้นที่ ภูซางจังหวัดพะเยานะครับจนกระทั่งพบว่า กลุ่มลูกค้ารายนี้เป็นบุคคล สามีภรรยาในพื้นที่จังหวัดสุพรรณนะครับจึงได้ทำการสืบสวน จนกระทั่งวันเวลาเกิดเหตุที่ 6 มีนาเนี่ย พบ ภรรยาเนี่ยขับนำสามีนะครับ ซึ่งรถของสามีเนี่ยมี น้ำหนักมากนะครับคาดว่าน่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ จึงได้เข้าทำการพิสูจน์ทราบก่อนเข้าที่พักนะครับ พบยาบ้า 7 ล้านเม็ดนะครับ 7 ล้านเม็ด ในขณะที่ทำการจับกุมเนี่ยก็ปรากฏว่ามีชุดที่รอรับของนะครับ 4 คนเนี่ย พยายามติดต่อขอรับยาจำนวนดังกล่าวนะครับ จึงได้ทำการขยายผลนะครับ ขยายผลจับกุมผู้หาที่รับทอดต่อไป บริเวณ สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งนะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมนะครับ เนื่องจากเราได้มีการสืบสวนมาก่อนนะครับ วันรุ่งขึ้นเราได้ทำการขออนุมัติหมายจับนะครับ เพิ่มเติมอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้ประสานงานในการลำเลียงยาเสพติด ได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รวมทั้งหมดก็ 7 คนครับ
ทุกท่านครับสำหรับบกส4นะครับ 61ครับ สำหรับบกส4นะครับ ได้มีการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดที่ลักลอบลำเลียงลงสู่ที่ภาคใต้นะครับจำนวน2คดี2คดีนี้นะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อ เดือนพฤษภาคมปี 2566 บกปส4ได้ร่วมกับบกข่าวบนะครับติดตามจับกุมกลุ่มรถบรรทุกที่ลักลอบ รับจ้างลำเลียงยาเสพติดลงสู่ที่ภาคใต้ครับแล้วจากนั้นก็เฝ้าติดตามรถบรรทุกในเครือข่ายเป็นระยะระยะจนกระทั่งเมื่อวันที่ 10 มีนาพบว่ากลุ่มรถบรรทุกเนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่มีความน่าสงสัยในการที่จะลำเลียงยาเสพติดลงสู่ภาคใต้ครับก็เลยเฝ้าติดตามแล้วก็เอาเจ้าหน้าที่สะกดรอยติดตามมาจนกระทั่งถึงด่านตรวจยามาชุมพรแล้วก็ทำการเอ็กซเรย์ครับในคดีแรกเนี่ยพบว่าได้ซุกซ่อนยาเสพติดอยู่ไว้หลังเบาะคนขับแล้วก็ บนหัวเก๋งเอ็กซเรย์ก็พบยาเสพติดจำนวนประมาณ 600,000 เม็ดครับ แล้วทีนี้หลังจากนั้นเราก็เฝ้าติดตามในกลุ่มเครือข่ายเราก็เชื่อว่าน่าจะมีการแก้งานลงมาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าได้มีกลุ่มเครือข่ายรถบรรทุกอีก1คันครับต่อผ่านมาอีกประมาณ1อาทิตย์ก็ได้มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดซุกซ่อนไว้หลังกระบะ แล้วก็ทำการเอ็กซเรย์ก็พบอีก1 ล้านเม็ดครับครับ
เข้าที่ด่านชุมพรหมดเลย
ครับ
เป็น การปฏิบัติงานของกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดครับ คดีแรกนะครับเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับจับกุมผู้ต้องหา 3 คนพร้อมของกลางนะครับเป็นไอซ์500 กิโลกรัมคีตามีน 200 กิโลกรัมครับ สถานที่จับกุมจับที่ทางหลวงพิเศษ 9 ครับก่อนด่านทับช้างครับ เครือข่ายนี้จุดที่น่าสนใจก็คือเราได้รับ แจ้งจากพลเมืองดีนะครับว่าจะมีการ ลักลอบนำยาเสพติดมาจากชายแดนนะครับซึ่ง ที่น่าแปลกก็คือ จุดเข้า ชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับซึ่งเราไม่พบบ่อยมากนักนะครับในยาเสพติด ล็อตใหญ่ๆนะครับแล้วก็ใช้ การลำเลียงมาตามเส้นทางถนนลูกรังนะครับลัดเลาะมาตามป่าเขาแล้วก็มาที่จังหวัดตากจนกระทั่งมาถึงกำแพงเพชรนะครับเรามาพบ ขบวนรถที่ขนยาเสพติดที่ เขตติดต่อระหว่างอุทัยธานีกับ สุพรรณบุรีครับแล้วก็ติดตามจนกระทั่งจับกุมนะครับจุดที่จับกุมเราจับกุมได้ ผู้ต้องหา2คนนะครับแล้วก็ รถนำกับรถตามอีก2คันอาศัยช่วงจังหวะที่เราจับกุมหลบหนีไปนะครับหลังจากนั้นเราได้ติดตาม รถนำนะครับไปจับกุมได้ที่ อำเภอเมืองจังหวัดตากช่วงกลางคืนนะครับต่อเนื่องกันเลย แล้วก็ปัจจุบันณ ณวันนี้นะครับเราขยายผล เพื่อออกหมายจับ รถที่ติดตามอีกหนึ่งคันได้เรียบร้อยครับ ยาไอซ์นะครับที่ซุกซ่อนในรถนะครับใช้ลักษณะทำทีเป็นพ่อค้าเล่นะครับพ่อค้าเล่ตามตลาดนัดเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมนะครับมีอุปกรณ์ในการขายเสื้อผ้า gift shop แล้วก็ บันไดราวแขวนผ้าพอครับ สำหรับคดีที่2นะครับเป็น วันที่ 17 มีนาคมนะครับจับกุมผู้ต้องหาได้ 4 คนนะครับพร้อมยาบ้า1,200,000 เศษนะครับ คดีนี้นะครับเราขยายผลมาจากเครือข่ายเดิมซึ่งครั้งที่แล้วเราได้นำเสนอไปแล้วนะครับช่วงต้นเดือนมีนาที่เราจับกุมรถตู้ซุกซ่อนยาเสพติด บนหลังคานะครับคันนี้ปรับเปลี่ยนรูปแบบมาซ่อนอยู่ ใต้พื้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากนำเสนอแล้วจะพาชมรถของกลางอีกทีครับ เส้นทางนะครับ นำเข้ามาจากชายแดนมุกดาหารนะครับซึ่งใช้ลักษณะเป็นรถตู้ท่องเที่ยวนะครับข้ามไปที่ สะพานมิตรภาพนะครับหลังจากนั้นก็นำรถตู้ไปจอดที่คาสิโนนะครับแล้วก็จะมีคนมาขับรถไป บรรทุกของนะครับหลังจากนั้นเรา ติดตามนะครับจนพบรถที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ตามมาปิงกงหลานะครับที่จะนำยาเสพติดไปส่งทางภาคใต้นะครับ เครือข่ายนี้เนี่ยใช้ รูปแบบและพฤติกรรมในการขนนะครับแล้วก็มาเดินทางมารับยาเสพติด คือเดินทางมาจากทางใต้นะครับมาถึงมารับยาเสพติดที่ลพบุรีแล้วก็ตีกลับในคืนเดียวกันนะครับเราก็จับกุมได้ ผู้ต้องหานะครับ ใช้รถ เก๋งยาริสนะครับขนของไม่มีการซุกซ่อนนะครับเอาใส่ใต้ ด้านหลังของรถนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราติดตามไปจับกุมรถนำนะครับที่จอดรอ ห่างจากจุดจับกุมประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ ก็ได้ผู้ต้องหาทั้งหมด3 รายนะครับ คดีนี้เราขยายผลนะครับมีความเชื่อมโยงกับ กลุ่มเครือข่าย ที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นเครือข่ายของ เรียกว่าเครือข่ายกงธนูนะครับเป็นเอเย่นที่กระจายยาเสพติดในพื้นที่ครับ ขออนุญาตนำเสนอ ที่เพชรบุรีก่อนมันลงเรือ ที่เพชรบุรีนี่มันเป็นจุดที่ เวลาเดินทางต้องจอด ครับวังมะนาวเพชรบุรีจะเป็นจุดที่ต้องไปเติมน้ำมัน
อ๋อนี่มัน ลงทุนนะ ต้อง
คันนี้ใช้
เบรกบอถอดบอ
จากการซักถามผู้ต้องหานะครับใช้รถคันนี้ซุกซ่อนแบบนี้มาประมาณ 7-8 ครั้ง โดยที่ ซ่อนอยู่ใต้พื้นครับแล้วก็ปิดฝาเรียบร้อยมี ไม้อัดปู
พื้นที่ถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนี่
มีเบาะ VIP พร้อมครับทำเหมือนรถโดยสาร VIP เลย
จริงๆมันอยู่ในนี่
อยู่ในนั้นครับ
นี่เราแกะเบาะเอาเบาะออกเนี่ย
นี่ถอดเบาะออก